สวัสดีครับ วันนี้ก็มารีวิว ติดตั้งอิน โซล่าเซลล์นะครับสำหรับรถ ฟรุททรัคนะครับหนึ่งแผงครับ แผงโพลีร้อยหกสิบวัตต์ ก็เอาไว้ใช้งานตอนกลางคืนนะครับ ไว้ขายของ นะครับ จะไปดูด้านในครับว่าติดตั้งอะไรไปบ้าง ลงก่อน นี่ครับผม รถขายของ มาดูข้างในครับ ข้างในก็จะมี ชุดนี้เป็นชุดพักของ รถเขาทำมามาแล้ว อันนี้มาติดอินเวอร์เตอร์ข้างในห้องน้ำนะครับ ไว้ใช้งานตอนกลางคืน ก็ใช้ได้ปกติ เรียบร้อยครับ โอ้โห รถแรงด้วย